ส่วนที่ลพบุรีไม่แพ้กันเลยนะครับ มีการเตรียมพร้อมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 ครับ นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 นะครับ โดยมีคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกับคณะกรรมการทุกภาคส่วนก็เข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนะครับ โดยจังหวัดลพบุรีกำหนดจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 14-23 กุมภาพันธ์ 2568 รวมระยะเวลา 10 วัน 10 คืน ณ พระนารายณ์ราชนิเวศและโบราณสถานใกล้เคียง โดยกิจกรรมในงานนะครับก็จะมีการสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีขบวนแห่ประวัติศาสตร์จินตนาการ ลานวัฒนธรรมหมากรุกคนละครลิง ทหารวังเปลี่ยนเวรแต่งไทยจดทะเบียนสมรส ตำรับโอสถพระนารายณ์ นิทรรศการสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ลานวิถีไทย ตลาดย้อนยุค ตลาดต้องชม มีการประดับไฟโบราณสถานสวยงามเลยนะครับ และการแสดงจากเวทีกลางตลอด 10 คืน โดยเฉพาะ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก็จะมีพิธีตักบาตรและก็บวงสรวงตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ จากนั้นช่วงบ่ายจะมีการรำบวงสรวง มีนางรำกว่า 4,500 คนเลยนะครับ โดยจังหวัดลพบุรีก็เชิญนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี มาเป็นประธานเปิดงานในวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งก็จะมีคณะรัฐมนตรี พร้อมผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงต่างๆ และคณะนะฮะก็เข้าร่วมด้วย โดยมอบหมายให้ทุกภาคส่วนบูรณาการการทำงาน และการมีส่วนร่วมในการจัดงานเพื่อให้งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2568 ยิ่งใหญ่ตระการตาและสมพระเกียรติกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับ